จะซ้อมล้มให้มันดูหล่อกว่านี้
เออซ้อมลม
จริงๆวันนั้นผมแค่เป็น acting ให้คนหลอกว่าไม่เก่ง
อ่าแต่จริงๆ
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้ว
แล้ว
ไม่เก่ง ใช่
เออ
ถึงวันจริงไงก็ไม่ไม่เป็นไรครับให้น้องๆที่แข็งแรงเขาพร้อม
ว่าแต่เผื่อเราแบบอาจจะวันนั้นอาจจะแบบโอ้โหฟิตมาก
ฮึดขึ้นมา
อ่า
เออ
เสียหน้าไม่ได้เพราะทุกคนก็
ได้แต่แต่ถ้าถ้าถึงเวลาเอาจริงเดี๋ยวผมโชว์แน่นอนไม่ต้องห่วง
เออ อ่าต้องแรงเชียร์เยอะแค่ไหนต้องต้องแรงเชียร์เยอะแค่ไหน
อะไรนะครับ แรงเชียร์
จากแฟนๆวันนั้นน่ะเออ
หมายถึงต้องเสียงดังแค่ไหนเราถึงจะรู้สึกว่า เฮ้ย หนูคิดนานอ่ะ
เออนะ เออคิดนานไม่คิดคิดไม่ทันแล้วครับตอนนี้
เออ
<laughs> ไม่จริงๆก็ถ้าพูดตามตรงก็ลงไปเต็มที่อยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าน้องๆในทีมก็เต็มที่อยู่แล้วครับ
เออ อ่า ก็มีมีแววมีแวว
มีแววมีแววชนะมีแววชนะ
เราอยากจะ เราอยากจะสักประตูไหม
อยากอยู่แล้วครับ
เอออ่า
แต่ว่าไม่มีโอกาส
เอาไม่แน่ไม่แน่
ยัง อ่าใช่เดี๋ยวทำให้เต็มที่แน่นอนสีดำไม่ต้องเป็นห่วงครับไม่แต่ก็ไม่ต้องฝากความหวังไว้ที่ผมครับ
แต่แต่
แล้วคือยังไงถ้าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องฝากความหวังแล้วเราจะฝากอะไรกับนานี้ได้บ้าง
ฝากเชียร์ทีมสีดำแล้วกันครับอ่าใช่ฝากเชียร์ทีม
อ่า
Black Shadow
แต่ถ้าล้มห้ามโพสอ่ะถ้าล้มห้ามโพส
อะไรนะครับ
ถ้ามีล้มเนี่ยห้ามถ่ายห้ามโพสป่ะ
ล้มล้มโพสได้ครับแต่เดี๋ยวจังหวะล้มเดี๋ยวผมเสยผมทีนึงก่อนแล้ว
เออ
ในทีมเราในทีมเราที่รู้สึกว่ามันต้องทำประตูแฮตทริก
เออทีมเราใคร ใครฝากได้บ้าง
คิดนานขนาดนี้ไม่น่าจะมีใคร
<laughs> ไม่จริงๆฝากฝากกับทุกคนฝากกับทุกคนครับเราเราเน้นเป็นทีมเวิร์กแต่วันนั้นเราแค่ลองว่าใครจะเล่นตำแหน่งไหนดีใช่คำตอบก็คือไม่มีความทีมเวิร์กเลยครับผม
อ่า
อ่ะ
ใช่
เออ
ไม่สิ้นหวังครับมันมันแค่วันนั้นมันคือการลองเดี๋ยววันจริงเดี๋ยวให้คำตอบครับ
ไม่เราต้องเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เราต้องข่มคู่ต่อสู้หน่อย
หรือว่าเรากลัวฝั่งตรงข้ามใครที่รู้สึกว่า
ได้
เอ้ยไอ้
ไม่กลัวเลยครับผมทุกวันนี้ที่ผมเล่นบอลผมกลัวอย่างเดียวผมกลัวตัวเองล้มกับขาพลิกแบบ ขาแบบตะคริวกินอะไรเงี้ยล้มกลัวอย่างนี้จริงๆใช่ครับ
อ่า
พี่ถามจริงวันจริงนานี้ไปไหมเนี่ยนานี้พูดเหมือนไม่อยากไปแล้วเนี่ย
วันจริงผมไปผมผมลงแข่งแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ
อ่า
ไอ้นะครับ เจอจะจะจับบอลด้วย
จับบอล
ไม่
เขาให้เตะเขาไม่ได้ให้จับ
<laughs> อ๋อ เออนั่นแหละครับหมายถึงว่าเลี้ยงบอล
จับฟาวนะฟาวจับฟาวอ่ะ
ครับ จริงๆผมรู้สึกว่าผมถนัดปีกซ้าย
อ่า
แต่รู้สึก เริ่มจะได้ไปอยู่กองหลังแล้ว
เขาเห็นเขาเห็นวันนั้นหรือเปล่าเขาเห็นวันนั้นเลยเลยเปลี่ยนตำแหน่ง
ยังยังเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูไอ้นะครับ ไม่จริงๆวันนั้นเขาให้ผมกองหน้า
อ่า
แต่รู้อีกทีอยู่ข้างหน้ากันหมดเลย
อ่ะทุกคนอยากทำประตูหรือเปล่า
ใช่ทุกคนอยากทำประตูเพราะทุกคนมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากทำให้อยากให้ทีมชนะมากขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยขึ้นหน้ากันหมด
ไหนๆก็ไหนๆแล้วถือโอกาสขิงเลยดีกว่าอ่า
ครับ ให้ผมขิงเนี่ยนะครับ
อ่ะขิงฝั่งตรงข้าม
ใช่ขิงเราต้องข่มหน่อยข่ม
เขาจะกลัวไหมล่ะครับพี่
ไอ้พวกมึง
ต้องกลัวแล้วอ่ะ
เอ
ต้องต้องกลัว
่อ ก็ เตรียมตัวแพ้ได้เลยครับ
เราเหรอ
เนี่ยพูดยังไม่มั่นใจเลยครับ
ช็อต feel อีก อ่ะอีกรอบอีกรอบ
มันมีคำคมคำขิงอะไรบ้างครับ ผมไม่ค่อยได้รู้มาเลยอ่ะ
พูดจากใจพูดจากใจ
เอา เอาพูดจากใจนะครับ
ทำประตูไม่ให้หรอก
ก็ฝากฝากถึงทีมสีขาวนะครับ ก็ขอให้ทำเต็มที่นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็แค่ ไม่พร้อม มันน่ากลัวอย่างพี่
อ่ะแล้วเราพร้อมไหมวันที่ยี่สิบสามเรา
แต่ยี่สิบสามเจอกันแน่นอน ทุกกีฬาผมผมมั่นใจทุกกีฬาว่าสีดำชนะแน่นอนครับ
เออ เออชนะแน่
ครับฝากเชียร์ Black Shadow ด้วยนะครับ ผมพูดชื่อทีมถูกไหม
ถามป๊อปอ่ะถามพี่ป๊อป
อ้าว อะไรนะครับ Shadow Eagle เนี่ยวันจริงจะได้ไปไหมเนี่ยพูดผิด
เออไปไหมนะที่ถามจริงยี่สิบสามเรามีคิวไหม
มีครับมีมีมีลองไว้แล้วครับ
ลงบุ๊กไว้แล้วใช่ไหมว่าไป
ๆอ่ะ
ที่ Impact นะ
อ่ะบอกให้แฟนๆยังซื้อบัตรได้อยู่ยังซื้อบัตรได้อยู่อ่
ได้ครับ
ยังพอมีอยู่นิดหน่อยครับ
า
ครับก็ฝากแฟนๆนะครับ ใครอยากมาดู ถือว่าเป็นโชว์ stream
ฮะ
ถือว่าเป็นโชว์หกชั่วโมงเต็ม
เป็นหกเออหก
อ่
เลยนะครับ
ชั่วโมงเต็ม
มี
า
ใช่
ทั้งร้องเพลงดนตรีแล้วก็มีกีฬานะครับ แบบสามารถเชียร์ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แต่ยังไงก็ฝากเชียร์สีดำด้วยเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามีหนานี้อยู่ครับผม
ยืนยันว่านานนี้ไปแน่
หนานี้ไปแน่
ไปทันได้ด้วย
อะไรนะครับ
ที่ไหนไปที่ไหนนะครับ
ไปหัวมาก
ที่ไหน งานจัดที่ไหน
ที่
ที่ไหน
Impact ครับผม
อ่า
เป็นไง
อ่า
เก่ง
วันวันนั้นเจอเสยผมแน่นอน
วันนั้นเจอผมแบบเล่นบอลแน่นอนไม่ต้องห่วง แต่จะกี่นาทีค่อยว่ากันใช่
อ่า
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยว insert ก่อนครับ มองกลางๆเลยลูกมองกลาง อ่ะข้างบนตรงกลางข้างบนหน่อยครับ อ่ะกลางบอกแล้ว
ครับ
เหลืองเหลือง
ตีเสร็จแล้วตีรีบ